สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้จะพามา เที่ยวตลาดศรีราชาตอนเช้านะครับมาดูกันว่าเขาค้าขายไงกันครับมาดูกันครับนี่ครับ มีดอกน้ำแข็งโอเคครับพาไปดูไปเรื่อยครับ ฝั่งนี้ก็เป็นตลาดตอนเช้าศรีราชาครับ ตอนเช้า โซนนี้ก็ ขายผลไม้ ตลาดตอนเช้า ขายของสดนะครับพวกกุ้งอะไรเงี้ยครับ อืม
ไม่ได้บอกเราคือแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไม่รู้จะซื้ออะไร
โซนนี้ขายปลาเช้า ปลาเป็นส่วนใหญ่
เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่ ออกตัวใหม่มันก็ต้อง
ส่วนมากจะเป็นปลา ปลาสดๆขึ้นจากเรือมาตอนเช้า ชื่อร้านเขาร้านนี้ ปลาเพียบเลยครับสดๆ อันนี้เป็นของแห้ง
เรียงเบอร์มาแล้วนะจ๊ะ
ปลาสดๆทั้งนั้นเลยครับตอนเช้าขึ้นมาจากเรือใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นตลาดตอนเช้านะครับศรีราชา ตรงหอนาฬิกาเนี่ยครับ สัญลักษณ์ หอนาฬิกาศรีราชา
ลองเทสกินดูก่อนได้นะถ้ามาเทสดูก่อนได้จ้า
ครับเดี๋ยวไปดู ข้างในกันครับ
แวะลองดูก่อนได้นะครับน้ำยาซักผ้าไฟ
ข้างใน เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเขาค้าขายอะไรกันบ้าง นะครับโอเคครับ อืมก็ไปเช้า ผักสดๆแต่เช้าครับ โซนนู้นเป็นขายปลาสดอันนี้พวกขายผัก
คนเป็นเบาหวานก็มีความสุขได้ คือให้เราดูแลตัวเอง
ก็มี โอ้ย กุ้งสดๆทั้งนั้นเลยปลาหมึก โซนนี้ก็จะมีขายปลาสดเหมือนกัน อ่านี่ก็เป็นปลาอินทรีนะ ใหญ่ๆนี่ของแห้ง ของสดทั้งนั้นที่ โซนนี้เป็นของสดทั้งนั้นเลยนะครับ
เด็กตัวยาสองหก
โอ้ย บรรยากาศเช้าๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นตลาดเช้าพวกขายผักขายอะไรอะครับ จะไปดูรอบๆครับว่าเป็นไง เดี๋ยวข้ามถนนไปฝั่งนู้นดีกว่า ดูรถดูรถดูเรือคนเยอะ สีหอนาฬิกาครับจะซูมไปใกล้ๆหอนาฬิกา หอนาฬิกา พาเดินดูข้างในนิดหน่อย มันเป็นที่จอดรถนะครับ คนเข้ามาตลาดเขาก็จะมาจอดรถกันแถวนี้ บรรยากาศสวย ตอนนี้ท้องฟ้าอากาศดีครับ ท้องฟ้าสดใส อากาศดี นี่เป็นเทศบาลเมืองศรีราชา มีหอนาฬิกา เป็นจุดแลนด์มาร์คของศรีราชาครับ มาศรีราชาก็ต้องมีหอนาฬิกา วันนี้เป็นตลาดตอนเช้า ดีมากเลยวันนี้ บรรยากาศดีมากเลย ทางนี้ไปโรงพยาบาลสมเด็จ ทางนี้ไป เกาะลอยครับ บรรยากาศดีมากเลยเช้านี้ท้องฟ้าสดใส อันนี้ก็เป็นอาคารเก่าๆครับ ช่วงในตลาดนี้ก็เป็นอาคารเก่าๆ รอบตลาดดูสักหน่อย เดี๋ยวมีจังหวะดีๆ หารถข้ามถนน ระวังรถระวังรา ตึกเก่าๆแถวนี้ครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นคิวรถของเขา ไปหนองมนครับ จากศรีชาไปหนองมน อ่า พาเดินไป อันนี้เป็นตึกแถวเก่าๆครับ ที่เขาปลูกมานานแล้ว อยู่มาหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยเขา ชา โอ้ อ่า เทศบาลศรีราชา คนก็คึกคักนะตอนเช้า โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวพาไปเดินดู ตลาดเทศบาลศรีราชานะครับ นี่ครับ ตลาดเทศบาลศรีราชา อากาศดีมากเลยตอนเช้า ตรงนี้ที่ไปก็ไปเกาะลอยศรีราชา ครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูกันตรงนี้ ไปดูกัน นี้
ก็น้อยๆถือใส่กระเป๋าได้ แหม
ร้านผลไม้
เรื่องร้อยเรื่องเรื่อง